ชิคกี้พายแจ็คกี้กับคุณนายอ่ะออกไปเที่ยวไม่ชวนเรา
ฮะ แจ็คกี้ใช่ไหมเอาแบบนี้นะ โอเคนะ
โอเค
ฉันไปแล้วนะ
รีบไปสิ
สวัสดีค่ะ
ชาเลต เนี้ยมาเสริมสร้างจินตนาการสร้างความรู้
ว้ายแจ็คกี้
สวยไหม
โอ้ยลายมือเราสวยมากเลยโอ้ยของชาเลส
เนี่ยดูลายมือฉันชัดมากเลยนะ โอ้ยนี่ชาเลต
โอ้ยดูสิของชาเล
โอ๊ย นี่ ของเธอไม่มีสีเหมือนฉันน่ะ
นี่ผมสวยเธอก็เล่นของเธอสิเธอจะมาเล่นของฉันทำไมเนี่ย
ก็
แจ็คกี้แจ็คกี้ เอ๊ะผมสวย เป็นอะไรเปล่าอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
หน้าเธอเป็นอะไรอ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อชาเลตคงคิดว่าเป็นกระดาษอ่ะเพราะว่ามันขาวเหมือนกันอ่ะอุ้ยฉันขอตัวไปล้างมือให้ชาเลตก่อนนะ
ตายแล้ว
แจ็คกี้กับชิคกี้พายนะดูสิทำหน้าเราเลอะหมดเลยดูสิหน้าสดๆ
อากาศดีแบบเนี้ยก็ต้อง มาร์กหน้ากันเลยค่ะทุกคนเพื่อความสวยเป๊ะปังอลังนี้โอ้ร่า อืม ความสวย อ๋อฉ่ำ อ๋อ นมไว้ แล้วจะกินยังไงเดี๋ยวนี้เอาหลอดมาด้วยสิ
นั่นมันแจ็คกี้นี่นา คิดอะไรออกแล้ว <laughs>
เข้าแบบ นี่นี่ คนเขาก็เรียกนอนมาร์กหน้าสวยๆมันยุ่งอะไรเนี่ยผมสวย
ก็นี่ไงมาร์กหน้าน้ำนมอ่ะเห็นกินนมด้วยก็เลยช่วยเห็นไหลนิดเดียว
นี่ไอ้ไอ้ไอ้ออกมาอยู่นี่นะไอ้ผมสวย โมโหหยิบผมสวยฉันต้องไปเปลี่ยนชุดเลยเนี่ย
อะไรเล่นอะไรเนี่ย
เล่นอะไรอ่ะที่จะกินขนมเนี่ยแกะไม่ได้เนี่ยมือเป็นเหงื่อเนี่ย
มาเดี๋ยวแกะให้
อุ้ยทำไมวันนี้ใจดีจังเลยล่ะแม่
เอานั่งลงเดี๋ยวฉันแกะให้เอออยากกินเหรอแล้วซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ
โอ้ เอากินเลย
สวยซ้ำสวยซ้อนสวยซ่อนเงื่อน ได้
ไม่มีใครอยู่
ไม่ใช่ชิคกี้พายไปไหนเนี่ยปล่อยให้เราเลี้ยงชาเลตอยู่ได้ เธอ ที่ผมสวยอะมันแอบไปซื้อขนม มันซ่อนซ่อนเรา กลัวว่าเราอะจะขโมยมันกินสิใช่ฮะถ้ากลัวนักแล้วก็ จัดให้ อย่าเพิ่งสิ เราอะต้องแน่ใจก่อนการกินต่อหน้าเนี่ยและเยาะเย้ยของมันคงจะสะใจหน้าดูเลยเดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะ
ออกไปข้างนอกมาเหนื่อยมากเลย นอนพักสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยตื่นมากินขนมอร่อยอร่อย นี่ น้ำส้มโอ้ย นอนดีกว่า เออ
A few moments later.
หลับแล้ว ตามแผน เริ่มทำตามแผน เรียบร้อยทีเนี้ยก็ออกไปไหนไม่ได้ นี่คุณยายเอาขนมมาหรือยัง
ฉันเอามาหมดแล้ว
เฮ้ย
ดูสิเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะมากเลยอ่ะคุณนาย เดี๋ยวก่อน มันหลับลึกขนาดเนี้ย ฉันว่าต้องหาวิธีการปลุกมันหน่อย จัดการเลยชิคกี้
อืม อืม
ตื่นแล้วเหรอ
แจ็คกี้
อุ๊ยผมสวย
นี่เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย
อุ๊ยก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกก็แค่ว่าเห็นคนน่ะซื้อขนมมาแล้วก็เราอยากกินอยากกิน่
ใช
ฟังนะผมสวย
ยา
ผมสวยผมสวย
โอ้ นี่มันขนมของเรานะมาขโมยแบบนี้ได้ยังไง
อืม
โอ้ย
เอาขนมของเราคืนมานะ
โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะแบ่งให้สักชิ้นหนึ่ง
งบ
<laughs> ออกมาให้ได้ดิ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่นี่มันของเราซื้อมาตั้งเยอะ
ซื้อมาตั้งเยอะเหรอแต่ก็ขอทั้งหมดเลยแล้วกันนะไปคุณนายเราไปชวนชิคกี้พายกินกันดีกว่า
ไปไปเอาเราออกไปก่อนแจ็คกี้
ไปแล้วนะ
คุณนาย หืม หืมเมื่อกี้นะแจ็คกี้กับคุณนายมาขโมยขนมเรากินหมดเลย แค่นี้ต้องชำระ นี่โอริโอ หืมอร่อย โอเค อืมอืมอืม เนียนมาก ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวคุณนาย ตื่นแล้วเหรอ
จ้าฉันตื่นแล้วหิวข้าวมากเลยอะมีอะไรให้ฉันกินบ้าง
อ๋อ เรามีโอริโอกินไหมตอนนี้น่าจะเย็นได้ที่แล้วนะ
กินกินดีเลย
นี่คุณนาย
ขอบใจนะ
เดี๋ยวเอาน้ำให้นะ
อืม อืม อืม
อร่อยไหม เราไม่มี <laughs> สมน้ำหน้าโดนกินโอริโอวาซาบิ
อ้าวนี่คุณนาย ไปเดินทอนอะไรตรงนั้นนะว่างหรือเปล่า
ว่างมีอะไรอ่ะ
ว่างก็ดีเลยฉันนะขับรถไม่เป็นส่งฉันไปซื้อของหน่อยสิ ขี้เกียจใช้ชิคกี้พายมันอ่ะเดี๋ยวมันก็ด่าฉันอีกไป
ก็ได้ก็ได้
ดีเธอขับรถให้ฉันนะฉันน่ะอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ไป
โอ้ ดีมากก็ยังขอบใจนะที่เธออยู่วันนี้ไม่งั้นเนี่ยยายชิคกี้พายน่ะนั่งบ่นฉันหูฉีกแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้นี่แจ็คกี้ เราจะไม่ชวนสองคนนั้นไปจริงๆหรอ
มีต้องไปชวนมันหรอกฉันน่ะจะไปช้อปปิ้งด้วยซื้อเครื่องสำอางใหม่ๆแบรนด์ใหม่ๆมันลดราคาถ้าเอานางไปด้วยนะนางอ่ะก็ต้องช็อปช็อปแหลกแล้วให้ฉันจ่ายคนเดียวเนี่ยฉันก็เปลืองตังค์นะ
เอองั้นเรารีบไปดีกว่า
ไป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 
อืมจะไปเที่ยวทำไมไม่ชวนเรากับชิคกี้พายเลยนะดูสิ มันออกไปแล้วไปฟ้องชิคกี้พายดีกว่า
คุณนาย คุณนายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ฉันว่า ฉันลืมโทรศัพท์อ่ะฉันเข้าไปเอาก่อนนะ
นี่
อืม
เธอพูดเธอพูดถึงเครื่องสำอางอ่ะเดี๋ยวฉันไปเอากระเป๋าตังค์ดีกว่าฉันจะไปซื้อด้วยอ่ะ
อ๋อโอเค
Chickypie ชิคกี้พาย
อะไรของเธอเนี่ยเนี่ยฉันจะกินข้าวข้ามเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ก็เนี่ยแจ็คกี้กับคุณนายอ่ะออกไปเที่ยวไม่ชวนเรา
ฮะ แจ็คกี้ใช่ไหม
ใช่
มันอะขับรถไม่เป็นใช้คุณนายไปช้อปปิ้งแล้วไม่เอาฉันไป
ใช่
งั้นอะ เฮ้ย ได้ยินเสียงมันกลับมาผมสวยเอาแบบนี้นะ โอเคนะ
โอเค
มันมาแล้ว เข้าบ้านแล้วผมสวย
ใช่
งานน่ะเริ่มการ
ปฏิบัติเลยเย้
สมน้ำหนัก ผมสวยเราอะคอยแอบดูแล้วกัน
ไปเร็วๆเดี๋ยวของเซลล์มันก็หมดหรอกคุณนายเร็ว
ไปเร็ว ก่อนฉันไปแล้วนะ
รีบไปสิ ยางแตกหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว
ยางแตกเอาไหนอะเอา ไปดูก็ยังไงล่ะ
อะไรเนี่ยไม่แตกนี่
ดูสิมันคิดว่ายางแตกอ่ะ
ใช่ใช่สมน้ำหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เธอ
เศษลูกโป่งอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ หน่อย นี่ อย่ามาแก้แค่อย่างนี้ได้ไงฮะ
เปล่าฉันนะแต่มันต้องเป็นฝีมือเราสองคนแน่ๆเลย
ใช่เราไม่ได้ทำนะ
ฉันอะมาซักผ้า
เราไป เก็บมือแมวก่อน
ก็อยู่บ้านไปแล้วกันไปคุณนายไป หิวมากเลยอ่ะ อืม
เอาจะกินกินอะไรอ่ะ
กินสปาเกตตี้อ่ะ
หรอ กินหน่อยดิเธอฉันขอกินหน่อยนะ
เอาสิเอา อืม เฮ้ย โอ้น้ำเนี่ยอร่อยมากเลยนะเป็นน้ำน้ำทับทิมอ่ะ
หรอ
ใช่
ขอกินหน่อย
อยากกินใช่ไหม มันไม่มีน้ำหรอกนี่ อ่ะกินเข้าไปเนี่ยมันจะไปเติมน้ำก่อนนะ
อืมอืมอืม ออกแล้ว หนึ่ง สองสามมีสี่ไม่มีโอ้ยมันมาแล้วผมสวยมาแล้วผมสวยมาแล้ว
โห ก็นึกว่ามีน้ำอยู่ข้างใน
ไม่มีหรอก
เล่นอะไรก็ไม่รู้
ไม่มี
งั้นใบอื่นก็คงไม่มีแน่จริงอ่ะสาดมาเลย
โอ้ เค
ชิคกี้พายไม่ หืม
สาดฉันบ้างก็ได้นะ
หืมนี่มันหลอกกันชัดๆเลยนะเนี่ย ทำไมมีแต่คนชอบแกล้ง
โอ้โอละนอน้องรอดีดี เฮ้ย เงิน ใครทำเงินตกที่นี่เนี่ย
ว้าว
นี่ก็มี นี่ก็มี ที่นี่อีกชอบท่าน
เซอร์ไพรส์ และเงินเนี้ย ฉันขอนะจ๊ะ
เรามีแตงโมสองลูก เฮ้ยแจ็คกี้มา อ๋อแจ็คกี้
อ๋อคุณนาย
เธอมาพอดีเลยอะนี่ฉันซื้อแตงโมแบบเปลือกบางอะเขาบอกว่ากินโดยไม่ต้องใช้มีดแค่เอาหัวโขกก็แตกแล้ว
ว้าย
และไม่เจ็บด้วย
จริงเหรอไหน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 ขอฉันดูหน่อยสิ
นี่ดูฉันนะ นี่เห็นไหมล่ะ นี่ไม่เจ็บเลยนะ
ที่ทำได้ยังไงอ่ะฉันไม่เคยฉันเอาเธอไปออกรายการคนแปลกใช่ แล้วจะแบบแข่งได้
นี่ฉันมีอีกลูกหนึ่งเธอลองสิ
เฮ้ยฉันก็ทำได้เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริงจริง เอาเลย
เอานะ ฉันทำได้ใช่ไหม
ได้ได้
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเธอมันต้องแรงกว่านี้
แรงกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ใช่
ฉันต้องทำได้ฉันต้องทำได้
หุยแจ็คกี้
จะให้ฉันโขกเนี่ย
มันต้องแรงกว่านี้อีกนะเธอนี่ เร็วเร็วเร็ว เอาอีกเอาอีก ฉันเป็นกำลังใจให้
เปลี่ยนมุมก็ได้อะ
หนึ่งสอง แจ็คกี้เป็นลมแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ๊ย มีด มันหลอกกันได้ก็แตงโมเปลือกบางที่แท้ก็แอบปอกไว้ก่อนนี่เอง แกคุณนาย